ณช่วงนั้นตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆเนี่ย เราไปรับจ้างทำความสะอาดตาม ตามบ้านฝรั่งนะคะ ตามบ้านฝรั่งอะไรค่ะก็คืออาจจะบ้านหลังนี้สองชั่วโมงบ้านหลังนั้นสามชั่วโมง พอหลังจากนั้น เริ่มมีการพูดคุยกันว่าเออ น่าจะมีการเรียนนวดกัน ก็เริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มมาจากการทำ ร้านนวดเกิดขึ้นถ้าถามว่าใหม่ๆประสบความสำเร็จไหมก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะถ้านวดแล้วเนี่ยเราน่าจะสัมมาอะระหัง ทำไมถึงใช้สัมมาอะระหังเพราะว่า คุณยายอาจารย์ค่ะ ฟังแล้วเออ สัมมาอะระหังทุกครั้งอ่ะได้บุญทุกครั้ง เหมือนกำปั้นทุบดินอ่ะ เหมือนกำปั้นทุบดินค่ะอันนี้เราโอ้โหแบบโอ้โหฟังคำนี้แล้วปลื้มมากเลยอ่ะเออ เออทีนี้นวดไปเนี่ย เราก็น่าจะนวดไปสัมมาอะระหังไปนะ เราเราลองเราเราทีนี้ก็เริ่มมาลองดูค่ะพอหลังจากนั้นน่ะพอเรานวดไปแล้วเราก็สัมมาอะระหังไป เออในสิ่งที่เราได้อันดับแรกเลยคือตัวเราก่อนเลยเราได้อันดับแรกก็คือเรานิ่งมากเลย นิ่งมาก เหนื่อยน้อยลงค่ะ เราจะรู้เลยว่าลูกค้าเนี่ย จะมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปเลยลูกค้าหลังจากที่เรานวดไปสัมมาอะระหังเนี่ยโอ้โหนอกจาก มีไหมคะที่ว่า ส่วนมากเนี่ย อันนี้จริงๆนะคะที่ร้านเนี่ย เราต่างหากต้องไหว้ลูกค้าแล้วไหว้ลูกค้าอีกที่เขาขอบคุณที่เขามาใช้บริการร้านเรา แต่ว่าจริงแต่กลับกันนะคะหลังจากนวดเสร็จแล้วลูกค้ากลับไหว้เราแล้วก็ขอบคุณ หน้าเขานี่จะเปลี่ยนไปเลย แล้วขอบคุณเราแล้วขอบคุณเราอีก คือแบบ เออเนี้ยอันนี้คือจับได้เลยว่าเรามาถูกทางละ ลูกค้าที่นวดเสร็จแล้วเนี่ย เรามีลูกค้า เดือนหน้าเดือนเดือนหน้าเนี่ยต่อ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 ไปเลยค่ะ ถามว่าเรารู้ไหมจุดไหนที่เขา ทุกคนมีปัญหาเนี่ยแต่ถามว่า สมมุติว่ามีปัญหาไหล่มีปัญหาคอมีปัญหาเนี่ยถ้าสัมมาอะระหังอะคะ คือถ้าเราลงไปปึ๊กเดียวเนี่ยโดนหมดเลย สัมมาอะระหังคือลงไปปั๊บเนี่ยแค่ลงไปอ่ะลูกค้าเริ่มนอนปั๊บเราลงเราลงไหลปั๊บเนี่ยคือแค่คำแรกสัมมาอะระหังลงไปเนี่ยก็ก็โดนที่เขามีปัญหาแล้วอ่ะ อันนี้คืออันนี้คือโอ้โหแบบ มหัศจรรย์จริงๆค่ะมหัศจรรย์จริงๆ ลูกน้องก็จะบ่นค่ะว่าโอ้โหเหนื่อยอ่ะนวด ใช้แรงเยอะจังเอ่อพี่พร เห <laughs> นื่อยเหนื่อยก็บอกว่า อ่ะพี่จะบอกเคล็ดลับให้ เราก็บอกเขาอย่างนี้เลย เขาก็แฮปปี้ค่ะแล้วก็ แล้วก็เหนื่อยน้อยลงแล้วก็ก็ขยันดูแล้วก็น่าน่าน่าปลื้มใจกับทุกๆคนค่ะเพราะว่าเห็นแล้วว่าเขาก็ประสบความสำเร็จกันทุกคน ทุกอาชีพอะนะคะ ทุกอาชีพเลย ถ้าเราสัมมาอะระหังนะความเหนื่อยอะมันจะน้อยลง มันจะน้อยลงค่ะ ไม่ว่าเราจะนั่งนอนยืนเดิน หรือทำอะไรเนี่ย ถ้าเราบวกกับสัมมาคือ ถามว่า ทุกคนอะตลอดเวลาน่ะมันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้ตัวปั๊บ เออ พอเรารู้ตัวแล้วเราเหนื่อย เอ้ยเหนื่อยนะ แล้วเราก็ลองสัมมาอะระหังดูนะคะ อันนี้จะทำให้ทุกคนรีแลกซ์ แล้วก็ทุกคนจะจะรู้เลยว่าถึงเหนื่อยก็เหนื่อยน้อยลง และจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ปัจจัยก็ง่ายขึ้นค่ะ เงินมันมาง่ายขึ้น มันจะมีทางมาแห่งทรัพย์ โดยโดยที่คุณเองเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าทางมาแห่งทรัพย์เนี่ยมันเป็นมหัศจรรย์จริงๆ